สวัสดีค่ะ นี่มื้อนี้นะคะ ตุ๊กก็จะมาให้ดูอาหารที่ตุ๊กกินเป็นยังไงบ้าง นี่ก็คือคลังอาหารของบ้านตุ๊กเอง ตุ๊กปลูกผักไว้หลายอย่างเลย อย่างมื้อนี้ตุ๊กจะทานก็คือสลัดผัก มาดูกันว่าสลัดผักมื้อนี้ก็คือผักนี่นะคะ วอเตอร์เครส งามๆนี่ตุ๊กปลูกไว้นี่ จากต้นเล็กๆตอนนี้มันแผ่แบบงามมาก เก็บกินได้ทุกวันเลย ยิ่งเรามาเก็บนะคะ ก็คือว่ามันก็จะยิ่ง ไปแตกยอดใหม่ออกมาเรื่อยๆ สามารถมาเก็บไปทำสลัด เอาไปทานกับอะไรก็ได้ วอเตอร์เคส มันจะมีรสชาติกรอบๆ มันๆ อร่อยมากค่ะ แนะนำเลยวิธีปลูกก็ง่ายนะ ขยายพันธุ์ก็ยิ่งง่าย ไปซื้อมาปลูกกันไว้ทานเลยนะคะ สำหรับบ้านไหนที่ชอบทานผัก อันนี้เด็กๆก็ทานได้อร่อยมากเลย ไม่มีรสขมไม่เหม็นเขียวเลย แนะนำเลยสำหรับ วอเตอร์เคส นะ นี่แล้วก็อีกต้นหนึ่งนี่ที่อยู่ตรงนี้ก็จะมาเป็นอาหารเมนูสลัดของตุ๊กในมื้อนี้ ต้องบอกก่อนนะ ผักเคลเนี่ยมันเป็นราชินีของผักใบเขียวเลยนะ ที่เราจะต้องมีไว้เลยนะคะ มีแร่ธาตุมีสารอาหารเยอะมาก กากใยสูงทานเพื่อลดน้ำหนักคุมอาหารลดความอ้วนได้เลย นี่แนะนำเลยนะสำหรับผักเคล เวลาเราปลูกอะปลูกไปเลยนะ อยู่ได้หลายปีมาก แล้วมันก็จะยิ่งแตกใบอ่อนขึ้นมาบนบนยอดเนี้ย แล้วมันก็จะกลายเป็นต้นอะสูงขึ้นสูงขึ้น เราก็สามารถที่จะเด็ดใบด้านล่างนะคะ เข้ามาเนี่ย นี่ใบด้านล่างเนี่ยเด็ด แล้วก็ให้มันข้างบนเนี่ยมันแตกออกไปเรื่อยๆ แล้วก็เด็ดใบด้านล่างเนี่ยมากินกับสลัดหรือว่าไปทานกับอะไรก็ได้ รสชาติมันก็จะกรอบๆมันๆเหมือนกันไม่เหม็นเขียว อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง ต้นที่ตุ๊กจะทานประจำเลยสำหรับผักเคลที่เป็นราชินีแห่งผักใบเขียวนี่เอามาแนะนำกันสำหรับใครที่อยากจะปลูกผักบอกเลยว่าไม่ยาก ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีเยอะมากนะคะ ในการดูแลรักษา เราอะได้กินผักดีๆ ปลอดสารพิษที่เราปลูกเองภูมิใจภูมิใจนำเสนอเลยค่ะ